ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่ป้านาอาลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ หนึ่งเล่มแล้วก็มีดหลวงพ่อลุ่งนะครับ หนึ่งเล่มนะครับ หลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่นะครับเล่มแรกนะครับเรามาดูกันนะครับนี่นะครับเล่มแรกนะครับ ความเก่านะครับ ดูความเก่านะครับนะครับมีดยุบต้นนะครับ อายุ เป็นร้อยๆปีนะครับก็ต้อง สังเกตกันนะครับว่า มีดเก่านั้นเป็นนะครับเป็นยังไงนะครับนี่นะครับมีดเก่าคนสมัยก่อนก็ใช้กันนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนนะครับพกติดตัวนะครับ เหน็บกับเอวอย่างนั้นนะครับนะครับ ซึ่งมีความคงทนนะครับเป็นทองเหลืองแบบนี้นะครับ สนิมก็ไม่กินนะครับนี่ ด้ามไม้นะครับฝักไม้อย่างนี้แหละครับนะครับ มีดยุบต้นนะครับ นี่นะครับ พกพากันนะครับความยาวรวมด้ามสิบสองนิ้วนะครับ ใบเจ็ดนิ้วนะครับนี่โอ้โหนะครับ เรียกว่า มีดจักรนารายณ์นะครับเล่มนี้นะครับนี่นะครับภายในก็เก่าแบบนี้แหละครับนี่ สุดยอดเลยนะครับความเก่าได้อายุถึงนะครับ นี่นะครับ มีดจักรนารายณ์นะครับ นี่นะครับ เป็นอาวุธนะครับของเทพนะครับนี่นะครับ จักรนารายณ์นะครับนี่ แล้วก็ตรงกลางนี้ก็เป็นอาวุธของเทพอีกองค์หนึ่งนะครับนะครับ ก็อานุภาพที่ร้ายแรงนะครับ ป้องกันคุณไสยป้องกันมนต์ดำพวกผีปีศาจนะครับนะครับ นี่นะครับ กระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับ ฝั่งนี้มี สามนะครับ เทพแล้วนะครับนะครับ โอ้โหนะครับดูครับความเก่าดูที่เหล็กนะครับนะครับ นี่ครับเขาใช้งานกันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละครับ นะครับ ทำน้ำมนต์นะครับ ขับไล่พวกผีปีศาจ นะครับ นี่นะครับ มีดเล่มนี้นะครับศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับรุ่นเก่านะครับมีดยุบต้นจะมีสามอุนะครับนะครับนี่นะครับ อุความอุหงายนะครับ อุความอุหงายอุนาโรมนะครับนี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับอักขระเต็มนะครับนี่นะครับ นี่นะครับอักขระเต็มทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับก็เป็นอาวุธของเทพเหมือนกันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเป็นภาพโพกหัวของ อารวกะยักษ์นะครับนี่นะครับ โอ้โหนะครับนี่ก็สุดยอดนะครับ นี่นะครับ เรียกว่าเป็นดวงตาของเทพ นะครับเหมือนกันนะครับที่ว่า เพ่งมองไปบนภูเขาอย่างนี้นะครับจะเกิดไฟลุกไหม้อย่างนั้นนะครับนี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับดูนะครับ ความเก่านะครับเหล็ก รุ่นเก่านะครับนี่นะครับเขาใช้งานกันแบบนี้แหละครับนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจนะครับเอาไปบูชานะครับเอาไป เป็นมีดครูนะครับทำพิธีต่างๆนะครับ นี่นะครับหาเก่าๆแบบนี้นะครับมีดนะครับ นี่นะครับ อายุนั้นถึงยุคหลวงพ่อเดิมปลุกเสกอย่างนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เห็นอย่างนี้นะครับแน่นนะครับ นะครับเพราะว่าคลั่งอยู่ข้างในนี้นะครับ บรรจุผงมวลสารนะครับแล้วก็ก็เอาข้างปิดนะครับ แล้วก็เผาไฟแดงกดลงไปนะครับ ข้างนั้นละลายนะครับ ประสานกันกับเหล็กกับไม้นะครับ แน่นหนานะครับปึ๊กเลยนะครับนี่นะครับ เฉพาะใบนี้เจ็ดนิ้วนะครับนี่นะครับเฉพาะใบเจ็ดนิ้วนะครับ ยาวรวมด้ามสิบสองนิ้วนะครับนี่นะครับโอ้โหนะครับดูทองเหลืองนะครับ นะครับดูทองเหลืองเก่านะครับ นี่นะครับ ท่านที่ จะคิดสะสมรุ่นใหม่ๆนะครับนะครับก็ คนรุ่นใหม่นะครับก็ให้หาอย่างนี้นะครับไปเป็นมีดครูก่อนนะครับเอาไปดูก่อนนะครับว่า นะครับมีดเหล็กเก่าเป็นยังไงนะครับ นะครับ วัสดุนะครับที่นำมานะครับเป็นทองเหลืองอย่างนี้นะครับนะครับรุ่นเก่านะครับ นะครับ นี่นะครับเหล็กโอ้โหนะครับดูนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ความเก่านี่นะครับ โอ้โหนะครับดูครับ ท่านใดสนใจนะครับนะครับ เอาไปบูชานะครับ ทำพิธีต่างๆนะครับนี่นะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับป้องกันคุณไสยป้องกันมนต์ดำนะครับ ลมเพลมพัดนะครับนี่เลยนะครับ นะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองภัยร้ายต่างๆนะครับไม่ให้เข้ามากล้ำกลายในครอบครัวนะครับ ผู้ที่ได้ถือครอบครองนะครับนี่นะครับ ความยาวรวมด้ามสิบสองนิ้วนะครับ ใบเจ็ดนิ้วนะครับนี่โอ้โหนะครับ บอกได้เลยว่า สุดยอดนะครับความเก่านะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับนี่นะครับเล่มนี้เป็นของหลวงพ่อลุ่งนะครับนี่นะครับมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนี่ก็เก่าเป็นร้อยปีขึ้นไปเหมือนกันนะครับ นี่นะครับโอ้โห เล่มนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับนี่นะครับอลูมิเนียมขาปิ่นโตสมัยก่อนนะครับนี่แหละครับ คนสมัยก่อนเขาใช้กันแบบนี้นะครับนะครับสนิมก็กินนะครับพก ติดตัวนะครับ ไปไหนมาไหนนะครับโอ้โหสมัยก่อนนี้นะครับ เดินลัดทุ่งลัดป่าลัดเขาไปไร่ไปนาอะไรไป หมู่บ้านต่างๆนะครับจะไม่มีรถนะครับเดินลัด อย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ พกมีดหลวงพ่อเดิมไปมีดหลวงพ่อลุ่งไปปลอดภัยนะครับนี่นะครับ มีจุบต้นนะครับนะครับนี่นะครับ นี่โอ้โหดูครับ ไม้เก่านะครับอลูมิเนียมเก่าอย่างนี้นะครับโอ้โหนะครับดูครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับนะครับมองหานะครับอยากจะได้ นะครับมีดหลวงพ่อลุ่งมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ไปไว้บูชาสักเล่มหนึ่งนะครับนี่เลยนะครับนะครับ เอาไปเป็นมีดครูนะครับ นะครับเอาไปศึกษานะครับเอาไปเรียนรู้นะครับ นะครับมีดรุ่นเก่านะครับ ไม่ใช่ว่ามีแต่ ด้ามงาฝักงาด้ามงาฝักไม้นะครับนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นี่เยอะนะครับนี่นะครับโอ้โหนะครับดู ความเก่าข้างในครับนี่นะครับ นี่นะครับ สุดยอดนะครับเรื่องความเก่านะครับอายุถึงยุคหลวงพ่อปลุกเสกแน่นอนนะครับ นี่นะครับ มีดรุ่นนี้นะครับหายากนะครับนะครับนี่นะครับ เป็นพระปิดตาของหลวงพ่อลุ่งนะครับนี่นะครับตอกอักขระไว้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ อืมอืมนะครับ สวยงามนะครับนี่นะครับเหล็กออกเขียวๆค้ำๆนวลๆนะครับนี่นะครับ พระปิดตานะครับแล้วก็เป็นเปลวเพลิงขึ้นไปอย่างนี้นะครับนะครับเอกลักษณ์ของหลวงพ่อรุ่งเลยนะครับนี่นี่นะครับโอ้โหนะครับดู ดูเหล็กนะครับนะครับเหล็กเก่าเหล็กมี นะครับ มวลสารหลายอย่างนะครับเหล็กผสมอาถรรพ์ต่างๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับดูการตอกการเซาะนะครับใช้ของมีคมใช้ตอกด้วยมืออย่างนี้นะครับนี่โอ้โหนะครับ สุดยอดเลยนะครับนี่นะครับ พระปิดตานะครับอักขระเต็มทั้งสองฝั่งนะครับนี่นะครับ นะครับ นี่นะครับเอกลักษณ์ของหลวงพ่อรุ่งนะครับก็จะมีตะกรุดฝังไว้อย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับ เงินทองนาคนะครับนี่นะครับฝังไว้อย่างนี้เลยนะครับ เพื่อป้องกันนะครับเวลาเราไปทำพิธีต่างๆนะครับขับไล่พวก ผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำนะครับ ของเหล่านั้นจะได้ไม่ย้อนกลับมาหาเรานะครับไม่จะไม่ย้อนกลับมาหาเรานะครับนี่นะครับ ฝังไว้อย่างนี้นะครับนี่นะครับทำน้ำมนต์นะครับโอ้โหนะครับนี่นะครับ มีหลวงพ่อรุ่งนะครับ ขับไล่คุณไสยขับไล่มนต์ดำพวกผีปีศาจสิ่งเลวร้ายนะครับ นี่นะครับ ป้องกันภัยร้ายต่างๆนะครับนี่นะครับมีหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับโอ้โหดูครับ การเข้าข้างแน่นเปี้ยเลยนะครับนี่ สุดยอดเลยนะครับนี่ ไม้เก่านะครับนี่นะครับ นะครับ เหมือนกันนะครับความยาวรวมด้ามสิบสองนิ้วใบเจ็ดนิ้วเหมือนกันนะครับ สนใจเล่มไหนนะครับ นะครับก็โทรมานะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเผื่อคลิปทางหน้านะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านที่จะโทรมาปรึกษาพูดคุยนะครับให้คำชี้แนะนะครับก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ
พริกก็มี
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ